สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ส่งกำลังใจ น้องเอิร์ท นางรำยอดกตัญญู แอดมิทเข้าโรงพยาบาล ป่วยหลายโรค เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งยอดกตัญญูของครอบครัวสำหรับน้องเอิร์ทณัฐพงษ์ทองนาควัย 20 ปี ฉายานางรำยอดกตัญญูที่อาศัยอยู่กับแม่ตามลำพัง โดยน้องเอิร์ทออกหารายได้และนำเงินมารักษาแม่ โดยการรำที่ตลาดนัด และยังรับจ้างรำในงานแต่งงานบวชอีกด้วย อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังมีด้านอินฟลูคนดังเข้าช่วยเหลือกันอย่างมาก ล่าสุด น้องเอิร์ทได้ป่วยเข้าโรงพยาบาล โดยบอกอาการว่า เป็นน้ำท่วม ปอดไทรอยด์ขึ้น ความดันสูงค่ะ ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาล มาพักที่บ้านแล้ว ค่ะ น้ำในปอดดีขึ้น ไทรอยด์ลง ความดันคงที่แล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจขอบคุณจริงๆค่ะ ล่าสุด น้องได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ